ไอ้เหี้ยกูอยู่ในอ้าวเรียบร้อยจำสแกแจสกรรมจำสแก
พี่นิกมีกล่องด้วยว่ะอะ
อะอะ อะ อะไรอะ เอ้า เอ้า เฮ้ย เฮ้ย
พี่เสียงของเราอะไรอ่ะ
เฮ้ย ขับเหี้ยเลย
<laughs>
อ่ะเรียบร้อย
เหี้ยอะไรอ่ะ
วิ่งเข้าประตูแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปออกออกไม่ได้
เฮ้ย
อุ้ย ชิแบง ชิแบง ชิแบง
อะไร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 
ลบลบ
อะไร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  อะไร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 
ชิแบง
อะไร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 
มึงอยู่ในตู้ปะ
กูอยู่ในตู้
นั่น ว่าแล้ว
อะไร เกิดอะไรขึ้น
ไม่บอกครับ ออกมา
มึงอยู่ไหนอะ
มันก็รู้ออกมาดิเดี๋ยวมันก็รู้
อุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้กูจะเดินไปผีแม่งอยู่เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย กูเหี้ยกูโดนตุยเหี้ยกูตุย เฮ้ยเหี้ยกูสะดุ้งเลย
เฮ้ยแล้วกู โอ้ย
กูต้องทำไงต่อ
สวัสดีครับน้อง
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูเองอยู่ในตู้แล้วเนี่ยไม่ได้ออกมาเลย
อยู่ข้างกูดิ
ไอ้เหี้ยเลย
หาไฟฉาย หาไฟฉาย
ใช่หาไปฉาย
ต้อง
นี่มึงดูด้านบนอีกกับหัวกับหาง
เฮ้ยเออเออว่ะเฮ้ยกูน่ากลัว
เหี้ยน่ากลัวจริงเหี้ยน่ากลัวจริง
นั่ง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  แอบไปปะ แอบไปหาไฟฉาย
ใช่ต้องหาไฟฉายเว้ย ยี่นี่มึงออกมาเหี้ยเกลียดไม่เหี้ย ไฟฉาย เหี้ย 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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย จะไปยังไงอ่ะ ที่นี่มึงออกมาเหี้ยไอ้สัส ไอ้ควายนี่แม่ง แต่บอกแต่แต่บอกจะไม่กลัวไง
มึงมาบอกไอ้เหี้ยกูยังไม่เคยบอกแล้วกูไม่กลัวไอ้ควายมึงบอกเองไม่ใช่เหรอมึงไม่กลัวไอ้เหี้ย
เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอใช่เหรอ เจนิกมีไหนอะ
อีเก่า
เหี้ย ไอ้ควาย
ก็จะเดินเดิน
ไอ้เหี้ยโง่นี่แม่ง
ใจเธออยู่นิ่งเอา
มานี่ อันนี้ไอ้สัส
เยอะแล้วไฟฉายอยู่ไหนอะ มีผีเงียบละ
อืม อืมมึง อืมไอ้เหี้ย ตัวยังใหญ่เลยยัดแม่ ยี่นี่มึงออกมา
สู้ๆครับ
มึงออกไปดีละ
ตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่มันโดดทับกูขึ้นมาทำไงอะ ไอ้ชิเบง
เอางี้เดี๋ยวกูล่อ เอางี้เดี๋ยวกูล่อมึงไปหาไฟฉาย
มันไม่มีหรอกไฟฉายอะ
โอเคไหม ไม่เอางี้เดี๋ยวกูล่อมึงไปหาไฟฉายได้โอเคไหม
แล้วไฟฉายมันอยู่ไหนล่ะ
กูก็ไม่รู้ไงมึงต้องไปหา
อ่ะได้
เดี๋ยวกูล่อให้โอเคไหม
ได้ มันตายเกิดได้กี่รอบมันตายเกิดได้ทุกรอบเลยใช่ไหมตายเกิด
นะ กูก็ไม่รู้
ว่าไฟฉายอยู่แถวนี้หรอวะว่าไฟฉายอยู่แถวนี้หรอวะ
ว่าใช่ไอ้เหี้ย เหมือนไม่อยู่เดี๋ยวนี้มึงหลอกไอ้เหี้ยเราจะมีดิไอ้เหี้ยนี่เดินลุกเป็นเหรอ
ไป
ไปหนีอ่ะ
ว้าว ไหนล่อเบง ไหนล่อมึงอะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยห้องน้ำปลอดภัยไอ้เหี้ยห้องน้ำปลอดภัย
ไหนล่อมึงอะ
กูกูรออยู่นี่ไงกูรออยู่กูรออยู่
ไอ้เหี้ยแบง ล่อเหี้ยอะไรว้าวกูโดนอีกแล้ว
กูรออยู่กูรออยู่
กูโดนอีกแล
นี่กูเจอ้กุญแจ
ว
ไอ้นี่กูเจอกุญแจ
เออ ดีใจนำครับ ไป กูบอกเลยกูกลัวมึงแค่ครั้งเดียวแหละ
ไอ้เหี้ยแม่ง
มา มากูวิ่งตามละ
กุญแจอยู่ในห้องน้ำ
กูจะล่อมากูมาละ ไอ้เหี้ยมึงจะไปอ้าวเรียบร้อยจำสแกแจสกรรมจำสแก
เอางี้กุญแจอยู่ในห้องน้ำหนึ่งกูว่าน่าจะมาเปิดประตูไอ้ทางออกแค่นี้แน่แน่นอน
ไปเปิดดิ
อ่าฮะ
ไว้ในมันหาไฟแต่ไว้ในมันหาไฟฉายนะ
ไม่กูกูแตกแล้ว แต่ว่ามันให้มันให้เราหาไปฉายอันนี้แหละปัญหา กูเจอแล้วกุญแจอยู่ในห้องน้ำหญิง
เก็บดิ
มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่ในห้องน้ำใช่
มึงไปห้องน้ำหญิงดิ
ผีเดินวนอยู่เนี่ย
มันมันมันมาหากูหากูกูไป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 
ได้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 
ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิง กูรอผีอยู่กูรอผีอยู่
กูเก็บมาละกูเก็บมาละ
ไอ้นี่กูไปหามึงนี่กูไปหามึง
เออเออเอออุ้ย โอ้กูตาย
ไอ้เหี้ยเออไฟฉายมึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย นี่มึงรอผีไว้ดินี่
อ้าว ไอ้แบงค์อยู่อยู่ทางน้ำ
ไอ้ควายตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้เหี้ยผีโง่
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดประตูไอ้เปิดไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มันไม่ใช่กุญแจประตูนะ
ปัญหาจะกลับ
มันไม่ใช่กุญแจประตูนะกูลองแล้ว
ไม่ประประตูนี้อัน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 นี้ไอ้ที่นี่อยู่ไหน
ประตูไหนประตูไหนเอากูตายละ
ทางนี้ทางนี้
กูไม่กลัวแล้วกูบอกแล้วกูไม่กลัวแล้ว
นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
ประตูนี้เหรอได้มา
อันนี้อันนี้อันนี้
กูเดี๋ยวกูวิ่งไปเก็บกุญแจ เออ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอา
นิกกูเกลียดแล้วนิกนิกมึงรอดมึงรอดมึงรอดมึงตายมึงตาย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 มึงต้องรอดตาย
เฮ้ย บอกเลยเนี่ยดำดงดำไดเฮียดำไดดึงดง
ดึงดุมดึงได้ดึงดุมดึงได้ดึงดุมไอ้เหี้ยทำไรดึงดุม
เปิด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 
ไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยนิกไม่ใช่
ใช่ป่ะไม่ใช่เหรอไอ้ควายแล้วประตูไหนอ่ะ
ไม่ใช่ เออคุณ คุณเจเหี้ยอะไรอ่ะ
ไปประตูหน้าดิไปเปิดไปเปิดประตูหน้าดิเดี๋ยวกูรอพี่มึงไปเปิดประตูหน้า
หรือว่ากล่องกล่องกล่องคุณเจกล่องวะ
เออเออกล่อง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 อ๋อ
เฮ้ยนิกใช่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 
ไอ้เหี้ยกุญแจกล่องไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยไม่ขายเหี้ย
นี่ไงไฟฉาย
อือกด R
กูได้ไฟฉายแล้วกู
กด R
อ่ะ แม่ง นี่กูจะได้เห็นหัวไอ้แบงค์สว่างขึ้นละ
กูจะส่งตายบ่อเลยเฮีย
อ้าวเฮ้ย อ๋อต้องไปเอาแฉลงปะ
คือเฮีย
ต้องมาแฉลงปะ
กูอ่านไม่ออก
ไม่รู้ต้องมาแฉลง อ้าวไอ้เหี้ย
นิกเพื่อนล่อเหมือนเดิมเพื่อนเดี๋ยวไปเอา
ไป เฮ้ยไปเอาทั้งคู่เลย
เลส กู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  กูจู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 อยู่กูจูอยู่
ไปเอาอยู่ไปเอาอยู่ ไหนวะ
กูจูอยู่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 
เก็บอยู่เก็บอยู่
เร็ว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 
เก็บอยู่ อ้า
วนกูวน มึงอยู่ตรงไหนวันนี้เพื่อน
กูตาย เหี้ยเอ้ย
ไอ้เชี่ยกูหน้ามืดไอ้สัตว์
เหี้ย กินยาดิ
ไม่ไม่ไม่คนละมืดไอ้เหี้ย
ที่ไหนละ
กูมืดในเกม คือให้กูไปตรงโพมเหรอ
ไปตรงไปตรงพรมน่าจะไปตรงพรมแหละกูกูพยายามเปิดพรมละไปดิแบงค์ไปเปิดพรมดิ วิ่งสแปมเลยวิ่งสแปมเลยสแปมเปิดพรมเลย สแปมเปิดพรมสแปมเปิดพรม กูรอเดี๋ยวกูรอผีเดี๋ยวกูรอผีเดี๋ยวกูรอผี เอ้ยกูตายกูตายไอ้แบงค์รีบเลย เร็ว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 
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเฮียเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เข้ายังเข้ายัง
อะไรอ่ะคือเฮียอะไรดาบเหรอซอเด้อ
มีอะไรมีอะไรมีดาบปะมีดาบด้วยเหรอ ตายปะ
อุ้ยเฮียนี่กูตายตายนี่กูตาย
เออเออเออ กูรอกูกูให้มันผีมันไปก่อน
ไอ้เฮียมันยากดิแต่กว่ากูแค่เจ้าของเนี่ย
โอ้ย โอ้ดักกูเรียบร้อยดักกู ดักกู
อื้อหือ
ดักกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ควาย
ที่โง่นี่แม่งกี่ควายนี่แม่งเหี้ยจริงเลย
เหี้ยแม่งดำดงดำไดสัตว์ดำไดดึงดง
ดำดงดำเลย ไอ้เหี้ย
แบงไปแบง แบงไปแบง
กูเก็บแล้ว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 
แบงไปแบง แบงไป
เราไงต่อเราไงต่อ
ว้ากูตาย มาตีผีหรือเปล่าเขามาตีผีเปล่า
ที่พีเหรอคืออะไรอ่ะไม่ไม่กูทำอะไรอ่ะ
อ๋อค้นหา ค้นหาเครื่อง เครื่องตัดแก้วเครื่องตัดแก้วคืออะไร เครื่องตัดแก้วคืออะไร
ฮะ
ค้นหาเครื่องตัดแก้ว อ๋อลืมอ่าน quest เลยเฮีย
ใช้เครื่องตัดกระจก
ตัด
ใช้เครื่องตัดกระจก ตัดกระจกเครื่องตัดกระจกมันอยู่ตรงไหนวะ
ตัดกระจกกันหน้าตาเป็นยังไงวะ
นั่นดิ เครื่องตัดกระจก
อ๋อ อยู่ในนี้ป่ะอยู่ตรงชั้นวางป่ะหาป่ะ
ได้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 ไอ้เหี้ยกูต้องตาย
เดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอนะเดี๋ยวมึงไปหานะเดี๋ยวกูรอนะเดี๋ยวมึงไปหาโอเคป่ะ
ได้ได้ได้
ไปไป
เคเครู้เรื่อง
ไปแบงค์วิ่ง
เครื่องตัดกระจก
ไปวิ่งแบงค์แบงค์วิ่ง
มันหากูมันเอากูมันเอากูมันเอากู
มันบักมันบักมัน <laughs> มันไปแล้วมันไปแล้ว
วิ่งเฮียผีหลอกเบียร์หลอกนี่เฮีย ไอ้เฮียมีไอ้เฮียนี่มัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วโอ้โหตายไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มันอยู่ชั้นหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่
ชั้นชั้นหนึ่งฝั่งซ้ายชั้นหนึ่งฝั่งซ้าย
ชั้นหนึ่ง โอเคโอเค
อันแรกฝั่งซ้ายไปดู
ไอ้เฮียแป๊บนึงกูเจอผี jump scare ใส่เมื่อกี้ไอ้เฮีย
รอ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 ไปรอไป น่าจะไปละไปเว้ย
ไปเลย let's go เพื่อน ไอ้เฮียแม่งเอากูอีกไอ้ควายไอ้เฮียไอ้โง่ ไอ้เฮีย ที่ตัดกระจก
กูได้ละ
ไอ้เฮียดีมันเอากูไอ้เฮียดีมันเอากู
ตรงไหนอะตู้หน้าเหรอ แต่กระจกประตูหน้าเหรอ
ไอ้เฮียกูตายกูตาย
ให้กูตัดให้กูตัดกระจกไหนอีกอะ
เออกูตายกูตายกูตาย
ให้กูตัดกระจกปาดคอผีเหรอไอ้เหี้ย
ก็
ไงตัวเอาไง
ไอ้จะบอกนะว่าไอ้กระจกหน้าร้านอ่ะ
เดี๋ยวลองอีกรอบแล้วกัน รอบผีไป
กูรอละกูรอละ
ไปยังไปแล้วใช่ไหม
เออเออเออ
อุ้ยอุ้ยหน้าร้านหน้าร้านจริงด้วย
พี่นิก ใช่ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
อุ้ยหน้าร้านจริงด้วยหน้าร้านจริงด้วยอุ้ยต้องไปประแจต้องไปประแจ ต้องไปไปประแจ
กูพูดถูกไหม
ถูกถูกถูกต้องไปประแจเอาอ่ามาประแจตรงกูกำลังจะตาย ตายปะ
ประเจเอาไม่ได้ว่ะเพื่อน
โอ้ยติดเหี้ยอะไรอีกเนี่ย ต้องเอาประแจประแจอยู่ แถวสองปะ น่าจะแถวสองแถวสองแถวสองฝั่งขวา
แถวสองเหรอ
เหี้ยเอาแล้ววะเริ่มตึงแล้ววะ
ตึงเครียดครับตึงเครียดครับน้อง มาเอากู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 
มันเอาเออไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เอาประแจไปเอาประแจไป เอาประแจ
อยู่ตรงไหนวะ
ประแจอยู่แถวสอง
กูกดเอาไม่ได้เพื่อนกูกูกดเอาไม่ได้กูได้แล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วแป๊บนึง
เออเออวิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมา
กูตาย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 
ตายปะ มันเกิดยังเกิดอยู่ไหน
กำลัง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 เกิดอะไรกันละ มามามา
ไปเลยนะเดี๋ยวกูรอให้ไปเลยไปเลยวิ่ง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  แบงค์วิ่ง แบงค์ไปหามึงแบงค์ไปหามึง แบงค์มาหากูแบงค์มันมาหากู
แล้วเอาไปไหนต่อ
เอาเอาเอาไม่รู้ไม่รู้
อีกกูตาย
อืม
โอ้ยข้างหน้าประตู โอ้มันต้องเอามันต้องเอามันต้องเอาไปซ่อมไอ้เนี่ย
ว้า ต้องไปซ่อมใช่ไหมซ่อมประตูใช่ไหม
เออประตูประตู
โอ้ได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 ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูออกไปลอกอ่ะ
โอเคโอเค
มันมันเข้าห้องน้ำไป
เข้าน้ำใช่ไหม
เออเจอกูเจอกูมันเอากูมันเอากูมันเอากู
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเรียบร้อยแบงค์ตาย
กูตาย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 กูวิ่งไม่ได้ไหวเฮียไอ้สัส
กดชิปดิ
กูโกรธแล้วไอ้เฮียมันวิ่งไม่ออกเลยเมื่อกี้ มันเอากูเคมันเอากูมันเอากูมันเอากู
ที่ไม่ได้อยู่ชั้นสองไม่ได้ไม่ได้อยู่แถวอยู่แถวไหนอะ
เออมึงมึงลงไปอีกมึงลงไปอีก
อ๋อ
มาเอากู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 
อย่าวิ่งมาหากูดิ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เก็บปัจจัยเก็บปัจจัยรีบไปเก็บปัจจัยรีบวิ่ง
กูตายกูตายกูตาย มันเอากูก่อนไม่ใช่เหรอ
มัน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 ล่อกูแล้วมันล่อกูแล้ว
มันรอกูเหมือนกันไอ้เหี้ย
ล่อ
แต่คู่ไอ้เหี้ยมัน solo queue คู่เลย
เป็นคิวเลย
ห้องน้ำมันก็ว่ามันเก่าห้องน้ำมันเก่าห้องน้ำ
เออไปไปไปกูส่งผีอยู่กูส่งผีอยู่ไอ้แบงค์ไปหามึง ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์กูรอผีอยู่แบงค์มารีบมา วิ่ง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  ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ลองผีไปลองผีไปลบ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 
ไอ้เหี้ย
เอางี้เดี๋ยวกูเอง
หลบยากว่ะ
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวมึงรอนะเดี๋ยวกูเอง
คือมึงต้องรีบเข้าห้องน้ำอ่ะนี่คือมึงต้องรอบมึงต้องรอบไปตทางทางห้องน้ำอ่ะ
เปิดเดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเลย มามามา
ตอนนี้มันไปห้องน้ำนั่นอ่ะ
มึงไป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 รอเลย กูแป๊บเดียวแหละ แบงค์วิ่งไอ้แบงค์วิ่ง แดงได้ใช่ไหม
ยัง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 ไอ้เหี้ยยังเฮ้ยได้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 กูได้แล้วทะเลไอ้เหี้ยทะเลไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนหายแล้วเพื่อนหายแล้ว ใช้ ใช้โคบา
ไอ้เหี้ยโคบายไอ้เหี้ย
ใช่เลย ใช่เลยอยู่ไหนอยู่แถวไหนอะ
แต่ไอ้ชั้นหนึ่งที่เดิม
เดินไป แบงค์ไปหามึงละ
มันเอากูไอ้เหี้ยมันเอากูมันเอากูไอ้เหี้ยมันเอากู ไอ้เหี้ยมันเอากูมันเอากู มันเอามันเอากูตายเลย ไอ้เหี้ย มันเล่นกูมันไม่ชอบกูมันเกลียดกู ไอ้เหี้ย ดูดิ มันเอากูคนเดียวเลยไอ้เหี้ย ไอ้ควายผีงูนี่แม่ง
ที่เดิมใช่ปะ
มันมาแล้ว
แบงค์วิ่งไปเอาไปเอาไปเอา ไปเอาแล้วรีบวิ่งเข้า
ไอ้เหี้ยแม่ง มันล้อมาตรงกลางไอ้เหี้ย ไอ้โง่นี่แม่งผี
ไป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  ไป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 
ไอ้ผีโง่นี่แม่ง มันฉลาดจริงๆเลย
แล้วมึงจะไปด่ามันโง่ทำเหี้ยเลยแล้วบอกเป็นตลาดมึงนี่ตบหัวแล้วตีรูปหลังได้ไอ้เหี้ย
เออเก่งมาก
ไอ้แบงค์วิ่งไอ้แบงค์วิ่ง
กูเก่าเลยกูเก่าเลยเก่าเลยอุ้ยเหี้ยกูตกใจหมดเลยสัสอุ้ยเหี้ยกูสะดุ้ง้
เอ๊ะ เอ ย
เหี้ย อุ้ยเหี้ย
เปิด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 เร็วเร็ว แบงค์วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่ง
ไอ้ควายยังโง่ไอ้เหี้ยไปเลยตลาดไอ้ควายโง่ไอ้ง่าง
ไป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 ไอ้แบงค์ไปไอ้แบงค์ไปไอ้แบงค์ไป อะไรอะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไอ้เหี้ยเก่าที่เดิมเก่าเก่าเก่า
โอ้ยเย้ย
อุ้ยชิมึงเรื่องเยอะจังวะยี่มึงใช้ต้องใช้คอดิเหรอไอ้เหี้ยมึงเยอะนะมึงเรื่องเยอะนะเกียร์ไม่เหี้ยมึงเยอะนะ
เยอะเกินไปนะเยอะเยอะเกินไปแล้วนะ ค้อนอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาละมาละ
มาละมาละ
มาแล้ววะมาแล้ววะ
นี่เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้ ไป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 ไอ้ตอนนี้มันน่าจะไปห้องน้ำ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้มาดัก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 
มันมันน่าจะไปห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำนิกไปเลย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 ตามตามตามตุดไป Come on come on come on come on bro come on bro
ลากกูเหรอลากกูเหรอ
ไม่รัก
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เปลควันไอ้แบงค์เปลควัน
โอ้กูตาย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 กูต้องดูหลังแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วกูอยู่ในห้องน้ำ
ห้องน้ำใช่ไหม
กูอยู่ในห้องน้ำ
โอเคโอเค
กูไม่ได้ถือค้อนด้วย
มันมันไปมันมันไปห้องน้ำ
มันมาหากูในห้องน้ำ แบงค์ไปละ
ไอ้เชี่ยมันมันมาหากูหากูหากู
แบงค์ไปละ เดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวกูวิ่งมึงวิ่งนะเดี๋ยวกูวิ่ง ตายปะ
เชี่ยนี้
อะไร
ผีแม่งติดบั๊ก มันบั๊กจุดเกิดมันบั๊กจุดเกิด
ปักเหรอ อ้าว
ผีบั๊กจุดเกิดแล้วกูตาย นี่
เออเออเออ
มึง คือมึงต้องทำแล้วเพื่อน
กูทำละกูทำละ
มีมึงเท่านั้น
กูทำละ
ไอ้เชี่ยผีแม่งบั๊กจุดเกิดผีแม่งได้สปอนกูไอ้เชี่ยผีได้สปอน
แล้วไงต่อ
ไอ้
โดนผีดักสปอน
เหี้ย
โดนผีดักสปอน
ไอ้เหี้ยเกม
ทางทางไหนอะไปไหนไปห้องน้ำปะ
กูก็ไม่รู้ว่าอยากสปอนกูอยู่
ไม่เห็นวะกูไหนวะ
กูไม่เห็นนี่หน้าจอกูดำไอ้สัตว์
กูอยากเห็นวะ อ้าวไอ้เหี้ยเอามึงบักอ้าวเรียบร้อยผี
เฮ้ยผ่านละ
ให้กูหาอะไร ไม่ผ่านละ อ๋อไอ้แบงค์ต้องไปเก็บของในห้องน้ำ ไอ้แบงค์มึงอยู่ไหน
กูก็ไม่รู้ว่าพวกกูอยู่ไหน
โดนผีล่าอยู่ปะ
กูไม่รู้
อุ้ยผีล่ากูผีล่ากู ชิบหาย ผีมันผีมัน respawn แล้วอ่ะแบงค์
หน้าจอหน้าจอเออกูยังกูกูยังไม่เกิดเลยหน้าจอกูดำ
ผีมัน respawn เดี๋ยวกูทำให้แป๊บนึง
กู กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้นอกจากว่า กูต้องออกเกมเข้าใหม่
มึง มึง bug แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำให้
<laughs> กูบัก
เดี๋ยวกูโอเค
ไอ้เหี้ย
ผีมาละ
ผีไม่งหลักสปอนกูแล้วกูบักไอ้เหี้ย กูกวนตีนอ่ะไอ้เหี้ย เกมเหี้ยอะไรเนี่ยแบบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แบบดีจริงๆเลยไอ้เหี้ยแบบอย่างเหี้ยเลย กูทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อนโอ้ my god
กูทำให้กูทำให้กูทำให้ เออโอเค ว้าว ว้าว
เอ้ย
เอ้ย วับยัง วับยัง
กูน่าจะหวานแล้วมั้งกูไม่รู้ตอนนี้ตอนนี้หน้าจอกูดำอยู่อะ
วับยัง อ้าว
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
มึงจะบอกนะกูออกมาคนเดียว
หน้าจอกูมืดไอ้ที่นี้
เอ้ยเอ้ย โอ้โหแม่ง มึงออกไม่ได้แบงค์ มึง ชิบหายละ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ผีแม่งยับสเกร์กูจนกูบั๊กอะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เออ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย
ไอ้นี่ผียับสเกลกูไอ้หน้าจอกูดำไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยอะไรมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย เหี้ย โอ้
ไอ้แบงค์
ย เหี้ยอะไรเนี่ยเล่นใหม่เออ้
แบงค์เอ ยไม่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 
มึงสนใจเล่นใหม่ไหมแบกกูด้วยสู้ๆไอ้เหี้ย
ได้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  เดี๋ยวมึงกูกูกู spawn มาแล้วมึงน่าจะ spawn อ่ะ ไม่งั้นก็น่าจะจบเกมแล้วอ่ะ
มึงไลฟ์จอดีเพื่อนเพื่อนเห็นไหม
อ้าวจะบอกนะจบแล้วอ่ะอ้าวนี่ไงนี่ไงมึงมาแล้วนี่ไงมึงวักมาแล้ว
แต่กูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยนะกูมองเห็นแค่ชื่อมึงเมื่อกี้ชื่อแวบๆหน้าจอกูยังดำอยู่เลย
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์เรากด R ดิ ถ้ากดได้อะกด R ได้กดเดินดิ เออมึงก็เดินได้นี่ แต่มึงเห็นแล้วอ่ะ
แต่กูไม่เห็นหน้าจอ หน้าจอกูมืดไอ้เหี้ย
อ้า วไซ่ง่อน
ไลฟ์จอดิไลฟ์จอดิเดี๋ยวกูแม่งดู
ใส่จอ
ข่าง <laughs> ข่างเหี้ยอะไรผ่านไลฟ์จอไอ้เหี้ย
ดูค้าง
ไอ้เหี้ย
ไป กูจะเป็นตากล้องให้มึง
ไอ้นิกนิกนิกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกลับไปตัวกูดิ
ไป โคตรลำบากเลยเฮีย
เออมึงเดินไปดิมึงเดินมึงเดินไปเดินไป
มึงจะเดินถอยหลังดิ นี่นี่มึงมามึงมามึงคนที่สามมาเนี่ย กูให้มึงเป็นมึงมาดูไลฟ์กูมึงเปิดมึงเปิด Roblox จอเล็กแล้วมึงก็ดูไลฟ์กู
กูดูอยู่กูดูอยู่
มึงเดินถอยหลังนะตรงนี้
เออนี่แหละกูเดินหลังอยู่
เย้
กูได้แค่นี้เลยเพื่อน
เย้ เย้
เหี้ยยี่เดินตึงหลังโคตรตึงโคตรตึง
ไป แม่ง
advance จัด advance advance เย็ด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 
เออ เรียนกูแม่งซิ่งชิบหาย
advance จัด
สัตว์
อ่า เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
กูเล่นเกม roblox แบบแบบใดวะเนี่ย
อะไรนะ มา
กูกูเล่นโลกูเล่นเกม roblox ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ไป
ไอ้เหี้ย
เฮียเดินถอยหลังกับแม่ง
แล้วไงต่อ
ไปได้ปะไปได้อ๋อต้องรอโหลดสองคน แม่ง
มันก็ไม่เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
ผีตีจนบัก ผีผีตีจนบักเลยไอ้แบงค์ไอ้แบงค์นั่งโหลดจากมายัง
เออ เออ ไม่มีดำเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เย้ย ชิบหาย
เล่นยากละไอ้สัตว์กูเล่นยากละ
เออ
ไอ้เหี้ย
ดูก่อนดูก่อนว่าจบแล้วยังดูก่อนว่าจบแล้วยัง
กูกู ถ้าเกิดจะเล่นคือกูต้องเล่นผ่านไลน์มึงอะ
ดูก่อนว่าจบแล้วยังอ๋อ อุ้ย เสียงรถ เรียบร้อยขับรถออกแล้ว
ขับรถไปไหนอะ
อะไรเนี่ยโอชิโอ
ไอ้เหี้ยนี่โดนทิ้ง
โอโอชิ
ไอ้เหี้ยนี่โดนทิ้งไอ้เหี้ยนี่โดนทิ้งไอ้เหี้ย
เอาชิบหายโอ
อุ้ยเหี้ยเร็วเลยไอ้เหี้ยโดนทิ้งไอ้เหี้ย
้ เรียบร้อยกูโดนทิ้งเรียบร้อย อะไรไม่ได้อ่านไม่ออกโอ้ไปไปไปโอ้ย โอเค ก็น่าจะจบแล้วครับผมสำหรับไซ่ง่อนนะครับผมโอเคครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
จบแล้ว
subscribe และแชร์เพื่อเพื่อคุณดูนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย